พับนาฬิกากระดาษแบบง่ายๆกันค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย กระดาษที่ใช้ในวันนี้ขนาด 20 คูณ 20 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีอะไรก็ได้ตามชอบใจค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราจะพับครึ่งในแนวทะแยงแบบนี้เลย พับทั้งสองฝั่งนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพับเอาปลายนะคะ ไปที่จุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็พับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็พับครึ่งนะคะ เอามุมบนนะคะ พับเข้ามานะคะ ที่จุดกึ่งกลาง พับทั้งสองฝั่ง แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นการมาร์กนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราเอามุมตรงนี้นะคะ เข้าไปด้านในนะคะ ของกระดาษนะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้เป็นมุมเอาเข้าไปแบบนี้นะ เราทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ เราก็จะได้กระดาษออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะได้กระดาษออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ พับด้านข้างนะคะ เข้าไป ที่จุดกึ่งกลางนะคะ พับทั้งสองฝั่งนะคะ เราพับฝั่งนี้เสร็จนะคะ พลิกกระดาษนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะ ออกมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เอากระดาษนะคะ พับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่ ขึ้นไปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงค่ะ นี่ จัดให้เรียบร้อยให้สวยงามนะคะ ดึงออกมาเสร็จแล้วก็จัดค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นนาฬิกาจากกระดาษของเรานะคะ ตรงตัวแป้นเนี่ยเราก็จะติดอะไรก็ได้นะคะ อันนี้จะติดเป็นสติกเกอร์นะคะ หรือบางคนก็จะวาดเป็นเข็มนาฬิกาก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วก็อยากได้แบบไหนนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้นาฬิกาจากกระดาษของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ทำมาให้ดู3สีด้วยกันนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่ลองใส่ให้ดูก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ คลิปหน้าจะมาพับหรือมา DIY อะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ